ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
จ้อจ้อจ้อบราบราบรายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้นะคะก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยใน Pick a Card นะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขา เอ่อมองเราว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็เขารู้สึกอย่างไรกับเรา นะเราก็มาส่องใจเขาเช่นเคยนะคะเป็น Pick a deck นะคะ deck หนึ่ง deck สอง deck สามเลือก deck ได้เลยจ้า จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา มาพบกับ deck ที่หนึ่งนะจ๊ะ เขามองเราอย่างไรนะ เขามองเราอย่างไรจ๊ะ เขามองเราว่าเป็นคน เอ่อที่แบบ เลิศเลอ perfect เป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็มีความสามารถ เขามองว่าเราบางครั้งบางทีก็เอาแต่ใจ เขามองว่าเราเป็นคนเงียบๆขรึมๆมองว่าเราแบบ เอ่อคิดมาก และเขาก็มองว่าเราเป็นคนเด็ดขาดอืมเป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนจิตใจ แบบค่อนข้างเข้มแข็ง อ่านะเขามองว่าเราเป็นแบบนี้นะแล้วเขา รู้สึกอย่างไรกับเราล่ะอือฮึ นะแล้วเขา คิดอย่างไรกับเรา ในเมื่อเราเป็นคนแบบนี้แล้วนะเขาคิดอย่างไรกับเรานะ เขา มีความเกรงอกเกรงใจเราค่ะ แล้วเขาก็รักเรา เขารักเรามาก เขาอยากหยิบยื่นความรักให้กับเรา ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ความเจ็บปวด มันมีความเจ็บปวดความเศร้าหมองความ take action อะไรมากไม่ได้แต่เขาก็รักคุณ เขาก็รักเราอ่ะอืมเขารักเรานะถึงแม้ว่าเราก็อาจจะตัดเขาไปหรือไม่ take action อะไรหรืออยู่กับตัวของตัวเองเขาก็รู้นะว่าเราก็เศร้าแล้วเราก็ไม่สามารถ take action ในเรื่องของความรักกับเขาได้แต่เขาก็รักคุณเขามองเราว่าเราเป็นคนเด็ดขาดเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็เจ็บปวด ในเรื่องของความรักเกี่ยวกับเขานะคะก็คือคุณกับเขารักกันนั่นแหละแต่ว่า ต้องทนความเจ็บปวดแล้วเขาก็แบบเขาก็รักคุณมากเขาอยากจะสร้างอนาคตอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะแต่ว่ามันก็ take action อะไรไม่ได้ก็อย่างว่าแหละอาจจะมีประเด็นมีปัญหามีปัญหา <laughs> มีปัญหานะคะก็ประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้เราจะมาดูฟังใจเขากัน โอ้ยไก่มาขันอะไรตอนนี้ ฉันตื่นตั้งนานแล้ว <laughs> อืมมาดูซิว่า ในใจเขานะคะ รู้สึกอย่างไรกับเราอีกนะโดยไพ่ฝังใจนะจ๊ะ ถึงยังไงเขาก็รักคุณ เขาส่องคุณด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะดูว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างเขาก็อยากจะพิชิตใจคุณนะอยากจะสร้างอนาคต เอ่ออยากจะสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกับกับคุณ คือเขารักคุณแบบจริงจังอ่ะเออค่อนข้างแบบจริงจังอ่ะอยากอยากสร้างอนาคตอยากร่วมกัน มีครอบครัวเอ่อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรหรือว่าตัวคุณจะเป็นอย่างไรนะคะเขาก็มองว่า คุณก็เลิศเลอ perfect คุณก็โอเคเขาก็รักคุณประมาณนี้โอ้ยไก่อะไรขันอะไรขนาดนั้นนะ จะไม่ได้มาดูความเป็นไปนะคะ ความเป็นไประหว่างความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรด้วยไพ่ Oracle นะคะ ความเป็นไปก็ยังมีเรื่องติดขัดอยู่เขาก็คิดแผนคิดอะไรไว้อยู่นะกลับไปคิดกลับไปกลับมาอยู่เรื่องราวของเรานะเพราะว่าเขายังรักคุณอยู่เลยนะคะมีความทรงจำที่ดีๆยังรักคุณคุณเป็นคนเดียวที่เขารักนะคะบอกได้เลยว่าเขารักคุณนะ ทีนี้มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรเราอีกนะ ด้วย การ์ดแทนใจ เขาอยากบอกอะไรเรานะคะด้วยการ์ดแทนใจนะ ฉันจะเก็บเธอไว้ในใจอืมแสดงว่าสถานการณ์มันเงียบ เพราะมีคุณฉันจึงมีความรัก อืม แสดงว่าที่ผ่านมาเขา เอ่อ ก็คือเขาไม่เคยรักใครจริงจังอะไรขนาดนี้นะคะ เขาเกิดความรู้สึกนี้กับคุณเพียงคนเดียว อุ้ย เด็กแข็ง บอกฉันนะ ถ้าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว อะไรแบบนี้นะ อืม นะ ยอมรับฉันในแบบที่เป็นฉัน เขาก็เป็นของเขาแบบนี้เนาะ เราก็ เขาก็อยากให้เรายอมรับในตัวเขานั่นเองนะคะ แล้วเขาอะก็ยอมคุณคนเดียวนะ เออ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร เขาก็ยอมคุณ แล้วเขาก็อยากให้คุณยอมเขาแบบว่า เออ เขาเป็นแบบนี้นะ ยอมรับเขาหน่อย อะไรแบบนี้นะ เออ โปรดมาหาฉัน ว้าว เขาให้เราไปหาเขาอะ คุณไปไปไปหาเขาไป อืม นะ แต่ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย อืม ถึงแม้ว่าคุณไปหาเขาแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยแล้ว แล้วจะไปทำแปะอะไร <laughs> ไปไปอะ <laughs> แต่ก็แล้วแต่นะ อยากไปก็ไป โอ้ ไม่ว่าอะไรหรอกอ่ะมาดูอีกว่าเขาอยากบอกอะไรเราอีกด้วย อืม ไพ่ Talk about me นะคะ เขาอยากบอกอะไรเราอีกนะจ๊ะ คุณคือรักแท้ของฉัน เออ นั่นแหละรักกันนะ My heart my heart call out for you หัวใจของฉันน่ะเรียกหาคุณนะ นะ You are in my heart คุณนะอยู่ในใจของฉัน ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณเนี่ย เขาบอกว่าโปรดมาหาฉันน่ะนะ ความรู้สึกที่มีต่อเธอมันมากเกินบรรยายนะจ๊ะ ความสุขของฉันนั้นก็คือคุณนะ ก็จบไปในเด็กที่หนึ่งนะจ๊ะ จ้อจ้อจ้อ บลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อ บลาบลาบลา มาพบกับ เด็กที่สองนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขามองเราว่าเป็นอย่างไรนะ เขาเขาคิดว่าเราเป็นอย่างไร ในมุมมองของเขาอ่ะ เขามองเราว่าเป็นอย่างไรนะ แล้วก็เขาน่ะคิดอย่างไรกับเรา นั่นเองนะคะ มาดูซิว่าเขามองเราว่าเป็นคนอย่างไรนะ เขามองเราว่าเราเป็นคนคิดมาก เขามองเราว่าเราเป็นคนที่ชอบ แบบโฟกัสแต่เรื่องงานคิดมาก แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร ใครมากมายเป็นตัวของตัวเองสูง เขามองว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อน ใจร้อน เขามองว่าเราเป็นคนที่แบบ เอ่อ รักคนง่าย เชื่อเชื่อคนง่ายนะ แต่ว่าก็ไม่ตัดสินใจอะไรสักทีลังเล แล้วเขาก็มองว่าคุณ เป็นคนที่แบบเป็นตัวของตัวเองสูง เขามองว่าเราเป็นตัวของตัวเองสูง อ่าช่างเลือก แต่ก็เลือกอะไรไม่ได้สักที แล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อน โฟกัสแต่เรื่องงาน ไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรัก เรื่องของความรักคือ เขาก็รอคอยให้คุณเลือก แต่แต่คุณก็ไม่เลือก ไม่เลือกสักทีในเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คุณก็ take action แต่เรื่องงานคิดมาก แล้วก็แบบ โฟกัสแต่เรื่องของ การงานแล้วก็ การเงินเท่านั้นเองนะคะ เรื่องของความรักเขาก็มองคุณไม่ออกว่า คุณเป็นคนยังไง เขาอยากรู้คุณนะคะ เขาอยากเรียนรู้ เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณนะ เพราะมันเหมือนกับว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่เขา เอ่อเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็เขาก็ไม่เข้าใจคุณนะคะ เพราะคุณก็มีหลากหลายอารมณ์ แล้วเขาก็รู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขารู้สึกแบบว่า เจ็บปวด รู้สึกแบบ ทรมาน กับคุณนะคะ เขารู้สึก ว่าคุณตัดเขาหรือว่าไม่ได้สนใจเขา แล้วเขารู้สึกยังอะไรอาวรณ์กับคุณอยู่ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ take action ไม่ได้ เขารู้สึกกับคุณมาตลอด เขา จมอยู่ในภวังค์แห่งความคิดถึงเรื่องแต่ของคุณ เขารู้สึกแบบอยากจะตัดคุณออก แต่มันตัดไม่ได้นะคะ เขาคิดถึงคุณมาก แล้วเขาแล้วเขาก็เจ็บปวดทรมาน มันเป็นความที่แบบทรมาน นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ คือเขาเขามองคุณ เขามองคุณไม่ค่อยออก เขาก็มองคุณว่าคุณเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรัก และเขาก็ยังติดอยู่ในภวังค์ที่ความคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาก็ไม่สามารถ take action ได้ เขาก็รู้สึก รู้สึก <laughs> รู้สึกเจ็บปวด มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกด้วยไพ่ฟังใจนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกด้วยไพ่ฟังใจนะคะ เขารู้สึกว่าคุณอยู่ที่สูงกว่าเขา แล้วมันก็เป็นอันตรายนะ แต่เขาก็ปล่อยให้รักคุณมาจนทุกวันนี้นะคะ คุณน่ะ แบบว่าเผด็จศึกเผด็จใจเขาได้นะคะ พิชิตใจเขาได้นั่นเอง แต่ความสัมพันธ์นี้เป็นยิ่งสูงยิ่งหนาว เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่แสดงออกกับเขา แต่เขาก็ก็รักคุณน่ะ เพราะว่าเขาผูกพันกับคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นั่นเองนะคะ มาดูซิว่า ถ้า สถานการณ์อย่างนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าเกิด เขายังรักกับคุณ เขายังรักคุณอยู่อ่ะ อืม นะ แต่สถานการณ์แบบ ของคุณน่ะ มันบ่งบอกเหมือนคุณแบบ คุณเหนื่อยกับความรักอ่ะ นะ แต่เขาอ่ะยังรักกับคุณ เขายังรักคุณแล้วก็ยึดติดอยู่กับคุณ แล้วสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไร สถานการณ์ก็ยังมืดมนอยู่นะ ยัง take action อะไรไม่ได้ เขาก็ยังแอบรักคุณอยู่นั่นเอง คุณกับเขามี เอ่อ chemistry ดึงดูดกัน และคุณกับเขามี เอ่อ จิตวิญญาณสื่อถึงกันได้ เขาเฝ้าแต่มองดูคุณ คนอื่น จะพูดถึงคุณอย่างไร แต่เขาก็ เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงเหมือนกัน ว่าเขายืนยันว่าเขารักคุณค่ะ เขารู้สึกอย่างไรเหรอ เขารักคุณจริงๆนะ แล้วเขามีอะไรจะบอกด้วยการ์ดแทนใจอะไรกระเด็นโด่งออกมา ไม่มีเธอเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง อ่า เนาะ เออ ประมาณแบบว่า เออคุณตัดเขาอะ นะ เหมือนคุณตัดเขาอะ เขาชื่นชอบคุณอยู่นะ ใครสักคนนะไม่ได้หมายถึงใครก็ได้นะ อะไรแบบนี้ เขาก็แบบอยากจะมีคุณไว้จะ ไว้อยู่ในความสัมพันธ์ของเขานะ ฉันเสียใจนะที่ต้องไปแบบนี้ ก็คือมันก็ take ยัง take action ไม่ได้อะนะ จิตวิญญาณของฉันเป็นของเธอ อ๋อ คุณกับเขาอะจิตจิตวิญญาณของทั้งคู่แหละ ทั้งคุณกับเขาอะเป็นของกันและกันนะนี่นะคะอุ้ยฟินเวอร์เวอร์วัง ฉันผิดไปแล้วนะ ขอโทษ อืม เขาอาจจะทำอะไรที่คุณไม่พอใจคุณเขาว่ามองเขาก็เลยมองว่าคุณใจร้อนตัดสินใจเขา อ่าผิดไปหรือเข้าใจผิดเขาอะไรอย่างนี้ก็เลยตัดเขาไป ทีนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะผิดจะถูกเขาก็อยากจะขอโทษคุณเพื่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ รักมากมายนะเออสิ่งที่เขาอยากจะบอกเขารัก คุณนะคะ รักคุณมากมายเลยทีเดียว มาดูซิว่า talk about me inside his mind เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกด้วย talk about me นะ ฉันพบความงดงามของคุณได้จากรอยยิ้มของคุณ เธอไม่เคยออกจากหัวฉันเลยนี่ไงเห็นไหมคุณไม่เคย คุณเผด็จศึกเขาแล้วคุณเผด็จ แบบเขาเรียกอะไรคุณพิชิตใจเขาอะได้แล้ว แล้วเขาก็สื่อสารกับคุณด้วยทางจิตวิญญาณ แล้วคุณก็ไม่เคยออกจากหัวเขาอะนะคะ ฉันต้องการคุณมากกว่าสิ่งใด เธอนะคือลมหายใจของฉันนะ แค่มองมาก็รู้แค่คุณมองมาก็รู้สึกดีแล้ว อืมเหมือนกับเขารอคอยแบบให้คุณ เอ่อมองเขาหรือว่ารอคอยแบบ เอ่อความรักความเมตตาจากคุณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หัวใจพองโตเมื่อได้พบหน้านั่นเองนะคะ ก็จบไปใน deck ที่สองนะคะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อบลาบลาบลามาพบกับเด็กที่สามนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาเนี่ยมองเราเป็นคนอย่างไรนะคะ แล้วก็เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะ เขามองเราเป็นคนอย่างไรจ๊ะเขามองเรายังไงนะอืม เขามองเราเงา <laughs> เขามองเราอย่างไรนะจ๊ะ เขามองเราอย่างไรจ๊ะ เขามองเราว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ อืม friendly น่ารัก เขามองเราว่าเราเป็นคนแบบเจ้าชู้อ่ะ อืม เขามองเราว่าเรามีสายตาสายตาท่าทีที่แบบเจ้าชู้อ่ะ เออ <laughs> เขามองว่าเราเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะในแล้วในเรื่องของความรักก็คือจะรักใครก็ได้เป็นอิสระอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเด็ดขาดนะเออในความคิดของคุณหรือท่าที หรือว่าการตัดสินใจของคุณเด็ดขาด แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนโผงผางนะคะ เป็นคนโผงผางเลือดร้อน เออ แบบว่า บูบุนแล้วก็ อ่า อ่อนโยนไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงบทแรงก็แรง ถึงบทร้ายก็ร้าย ถึงบทดีก็ดี ถึงบทแบบอบอุ่น friendly น่ารักก็ก็มีในมุมมองของคุณ เขามองคุณแล้วเขาทึ่ง ทึ่งในตัวคุณว่าคุณมี บุคลิกภาพหลายหลายอย่างแตกต่างกันไปในตัวของคุณนั่นเองนะคะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณล่ะ โอ้ นะ ดูสิเขารู้สึกว่ารักคุณนะ Judgment แล้วเขารู้สึกแบบว่า ไปไหนจากคุณไม่ได้อ่ะ เออ <laughs> มันเหมือนถูกตรึงอ่ะนะ เออเดทแล้วแล้วแล้วมันมีความรู้สึก ลึกลึกลับอ่าล้ำลึกลึกลับอ่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันมันล้ำลึกอ่ะ ไม่สามารถบรรยายได้นะคะ Devil เขารู้สึกเหมือน มีความผูกพัน มีความผูกมัด ผูกติด ผูก ถูกตรึง ถูกพันธนาการอะไรต่างๆนะคะ กับคุณเขาเหมือน เอาพูดง่ายๆ เขาเหมือนแบบ มี มีความแบบ มีความยึดติดต่อกันอะถ้าอย่างนั้นเขาก็เป็นคนที่ยึดติดกับคุณนั่นเองนะคะ เขารักคุณ เขาต้องการคุณ เขาคิดถึงคุณ ว้าวนะคะ มันเหมือนกับการผูกกรรมผูกพันธนาการนะคะ เหมือนใจเขาผูกอยู่ติดอยู่กับคุณนะคะ แล้วคุณทำให้เขามีความรู้สึกหลากหลาย เออ เขาก็เลย คือจิตเขาตอนนี้เขาผูก เขาติดอยู่กับคุณอ่ะเขาต้องการคุณมากเขาแบบมันมีความล้ำลึกมันมีความแปลกประหลาด ในความรู้สึกที่มีต่อคุณมัน มันคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยนี่แข็ง แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะมาดูสิด้วยไพ่ทางใจไพ่ไพ่ทางใจ ด้วยไพ่ฟังใจนะคะ แม่หมอไม่ค่อยสบายเป็นหวัดนิดหน่อยก็เลย แบบ พูดจารวนไปหน่อยนะคะ อู้เขารู้สึกกับคุณแบบประมาณว่าไม่รู้สิ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะรักคุณเขายังรักคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตเขาตั้งมั่นว่าเขาจะรักคุณเขาอยากจะเดินทาง ความรัก เขาอยากจะมีชีวิต ร่วมกัน กับคุณน่ะชีวิตคู่ร่วมกันกับคุณเขา ว้าวเขาแบบมีความแบบ เอออดรนทนไม่ไหวแล้วมันมีความต้องการคุณมากอ่ะเขาอยากจะ take action เดี๋ยวนี้เลยว่าต้องการคุณมากแค่ไหนนั่นเองนะคะมีความต้องการคุณมากเลยนะคะไพ่อยากอยากใกล้กันเลยเนี่ยเป็นไพ่แบบ Devil Devil อะนะนะคะ Devil ขึ้นออกมาซ้ำกันสองรอบแสดงว่าเขามีความต้องการเอ่อสิบแปดบวกกับคุณสูงมากนั่นเองก็หมายถึงว่าก็อยากจะเป็นคู่ผัวตัวเมียอยู่ด้วยกันกันเป็นเป็นสามีภรรยากันนะนะเป็นผัวเมียกันนั่นแหละโอ้ ว้าว <laughs> อิจฉานะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะมาบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้ว่าเป็นอย่างไรนะมุมมองในทิศทางความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ด้วยไพ่เอ่อ Oracle ก็คือจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับความรักของคุณนะคะคุณจะได้ take action และได้พบเจอกันมากขึ้นแล้วก็ได้ความรับรู้ถึงความต้องการกันมากขึ้นเขาเฝ้าอธิษฐานอยากให้คุณได้รับรู้นะเขารักคุณด้วยจิตใจที่แท้จริงไม่ได้รักแบบลุ่มหลงนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีความต้องการหรืออะไรคือเขามีสติอะมีสติที่ว่าโอเคคนรักกันต้องทำอะไรกันบ้างยังไงยังไงเอ้ย เขามองแล้วว่าเออคุณกับเขาอะเป็นคู่กันนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอ แล้วเขาก็จะรอในวันนั้นวันที่สมหวัง happy ending กับคุณค่ะนะคะมาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรเราด้วยการ์ดแทนใจนะ ไม่ได้อยากดราม่านะแต่มันเจ็บอะเขารู้สึกเจ็บปวดอะ เมื่อคิดถึงคุณแล้วมันเจ็บปวดอาจจะยัง take action อะไรยังไม่ได้ต้องรอนะฉันไม่อาจร้องไห้แต่ฉันเจ็บฉันไม่อาจ พูดความ ฉันไม่อาจพูดแต่ฉันรู้สึกอะเขารู้สึกกับคุณแต่เขา take action ไม่ได้ก็เลยร้องไห้ฉันเลยเจ็บเจ็บเจ็บปวด เออไม่ได้ร้องไห้แต่มันเจ็บปวด <laughs> คือมันเจ็บแบบเหมือนอยากจะ <laughs> อยากจะร้องไห้นะ ไม่ได้อยากได้อะไรเลยนอกจากหัวใจของเธอ ก็อยากได้หัวใจของคุณก็อยากให้คุณน่ะ หันกลับไปรักเขาหรืออยากให้คุณรักเขานั่นเองนะคะ แค่มองตาก็รู้ใจแล้วแม่หมอมองว่าต่างคนต่างรู้ใจกันว่าแอบรักกันชอบกันหรือว่ารักกันอยู่นะคะ แต่สถานการณ์มันมันยังไม่เอื้อที่จะ take action ในเรื่องของความแบบ ถูกต้องถูกเวลาถูกที่ถูกทิศถูกทางแล้วก็ เอ่อถูกธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าปิดกั้นฉันเลย คุณเปิดให้เขาได้ส่องคุณมั่งเขาคิดถึงคุณมากนะ อืม ประมาณนี้นะ ฉันไม่อาจพูดความในใจจริงๆนะ แต่ฉันก็รักคุณอุ้ยนะ มันเหนื่อยนะก็เลยอยากพักก่อนนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่า เขาอยากบอกอะไรคุณอีกด้วย Talk about me นะ อุ้ยหล่นลงมาก็เอานะจ๊ะ เพราะว่า Talk about me มันเป็นพลังงานบวกค่ะ ถ้าไม่มีเธอใจฉันมันก็ว่างเปล่า ไม่เหลืออะไรเลย ฉันมีกำลังใจเพราะมีเธอนะ ไม่ว่าฉันเห็นอะไรที่เกี่ยวกับเธอ ฉันก็หวังว่าจะเป็นเธอ ว้าย ฉันจำเป็นต้องซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ อืม I love you with all my heart ฉันรักคุณหมดหัวใจ ว้าว หัวใจฉันมีแต่เพียงเธอนะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับเด็กที่สามจอจอจอบลาบลาบลา